ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาปลูกผักกันครับ นี่นะครับ ก็เตรียมพีทมอส ฐานหลุมครับ ก็เกลี่ยเข้าหลุมเลยนะครับ ผมใช้มะพร้าวสับ ในการรองตูดหลุมนะครับ แต่ถ้าที่ทางที่ดีควรแช่น้ำก่อนนะครับ เพื่อป้องกันสารเคมีที่อยู่ในมะพร้าวสับ แต่ถ้าเป็นมะพร้าวสับโดยธรรมชาตินะครับ แบบมีในสวน แล้วเอามาใช้ทำเองเนี่ย ก็ไม่จำเป็นครับ นะครับ ปาดให้ลงไปนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ อันไหนก็อันไหนที่เราปาดลงไปก็ปาดลงไปนะครับ แล้วเราค่อยมากวาดทีหลัง นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะมาปลูกเป็น เอ่อ ฟักทอง เป็นสายพันธุ์ถุงทองนะครับ นี่ครับ ก็ใส่ลงไปในหลุมเลยนะครับ อันนี้มีจำนวนสิบต้น นี่นะครับ สิบต้น แล้วก็กลบหลุมหน่อย หน่อยนะครับ ง่ายๆนะครับ ทำให้ง่ายๆ แล้วเราจะได้ ทำแบบ ทำได้ นี่ครับ หมดแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ทำ นี่นะครับ กบไปเรื่อยๆ นี่ครับ ก็กบหลุมซะหน่อยครับ นี่ครับ ครบแล้วนะครับ มะพร้าวถุงทองสิบต้น ต่อไปก็จะเป็น เอ่อซันไลท์นะครับ ซันไลท์ จำนวนสิบต้นเหมือนกัน นี่นะครับ จำนวนสิบเมล็ดนะครับ ผมทางที่ดีเราผมสำหรับผมจะเว้นช่องหนึ่งนะครับ เว้นแถวหนึ่ง จะไม่ลงมาหมด เพื่อว่าต้นอ่อนจะได้โตได้ดีกว่าครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ใส่ไว้หลุมหนึ่งครับเพราะเกินมา จะได้ ไม่ลืมว่าอันเดียว เนี่ยผมจะเว้นเว้นแถวไว้นะครับเนี่ยสังเกตดู ผมจะเว้นไว้แถวหนึ่งแต่เพื่อความรวดเร็วครับ ก็คือปาดทีเดียว ต่อไปก็จะเป็น เมล็ดพันธุ์มะระนะครับ มะระเขียวหยก มันสิบเมล็ดนะครับ นะครับ ใส่ไป อันนี้เหมือนเขียนว่าสิบเมล็ด แต่เหมือนจะเกินนะครับ ให้เมล็ดมาเกิน ว่าจริงๆเห็นสิบ น่าจะสิบเมล็ด เห็นเขียนสิบเมล็ด แต่เขาให้มาเกินนะครับ เป็นสิบเอ็ดเมล็ด แล้วผมจะใช้ดินแถวนี้นะครับ ในการกลบหลุม ดิน ดินช่องว่างที่เว้นไว้ อ้าว ไม่เป็นไรครับ เว้นไว้ห่างๆหน่อย เพราะว่าเป็นฟักทอง อันนี้ผมจะเว้นไว้สองช่องนะครับ เพราะว่าแถว เออ เถาวัลย์ ต้นอ่อนเขาจะยาวหน่อยครับ ก็เว้นไว้สองช่อง ทำให้ง่ายๆครับ ดินที่ใช้ก็จะเป็นพีทมอสนะครับ พีทมอสก็ต้องดูด้วยนะครับ บางทีจะเป็นก้อนเป็นอะไรก็ต้องคอย อันนี้อยู่เหมือนกัน คอยบีบๆเดี๋ยวดู บีบๆหน่อยครับ นี่นะครับ อันนี้ผมใส่ลงไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ลืมบันทึกไว้ นี่เป็นแถวสุดท้ายเป็นมาเมล็ดนี่นะครับ เป็นเมล็ดน้ำเต้า ถ้าเป็นเมล็ดน้ำเต้านะครับ นี่ น้ำเต้า นี่นะครับ ใส่ลงไป แถวสุดท้ายเป็นน้ำเต้านะครับ เป็นผักพื้นบ้าน นี่นะครับ แถวสุดท้าย นี่นะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ นี่น้ำของผม ก็ มีท่อมาวางนะครับ เพื่อป้องกัน นี่นะผมก็มีท่อมาวางนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แมวหรือสัตว์อะไรมามารบกวนนะครับ นี่ เราก็จับยกขึ้นนี่เลยนะครับ อันนี้ผมต่อเองนะครับ นี่ ยกขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ พอดีหน่อย เอาแบบรวดเร็วนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาน้ำมาลด นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่ได้ถือกับว่า ราบรื่นหรือ คล่องแคล่วอะไรนะครับ พอดีมือใหม่ด้วยครับ นี่นะครับ เอาเอาฝักบัวมาใส่น้ำนะครับ แล้วก็ลดลงไป พยายามลดเบาๆนะครับ พยายามลดเบาๆ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวดินจะกระเด็นหมดครับ นี่นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เอาไว้ที่ร่มลำไรก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ในการปลูกครั้งนี้นะครับ ก็จะใช้พิษมอส สำหรับผมใช้มะพร้าวสับในการรองก้นนิดนึงนะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ครั้งนี้ที่ปลูกก็จะมี ฟักทองสไลด์นะครับ ฟักทองถุงทอง แล้วก็มีมะระ มะระหยกเขียวนะครับ แล้วก็มีน้ำเต้า ผัก เป็นน้ำเต้านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนนี้ผมต่อเองนะครับ ใช้เพียวท่อ พี วี ซี ในการต่อให้เป็นที่วางขึ้นมา ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็รดน้ำซะหน่อยครับ แล้วเราก็มาดูว่าดินนะเปิดบ้างไหมหรืออะไรไหม ก็พยายามกลบหลุมให้มิดชิดครับ การสัตว์ต่างๆหรือแมลงรบกวนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามดูอาจจะมีข้อบกพร่องผิดพลาด เอ่อประการใดก็ต้องขอขอขอโทษด้วยนะครับ จะพัฒนาต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ